โรงเรียนบ้านน้ำมวบ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งห้าแปด หมู่ แปด ตำบลน้ำมวบ อำเภอเวียงสา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขนาดกลางที่ตั้งอยู่ในถิ่นทุรกันดารห่างไกล เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีเขตพื้นที่บริการ หก หมู่บ้าน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสี่ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเก้า คน ภายใต้การบริหารจัดการของนางสาวปรียนุช วงแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำมวบ ขอรายงานผลการบริหารจัดการและการดำเนินงาน โรงเรียนสวย ภูมิทัศน์สดใส ลดใช้พลังงาน จัดการขยะ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ของโรงเรียนบ้านน้ำมวบ ผลงานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครอบคลุมทั้ง หก ประเด็นดังต่อไปนี้ ประเด็นที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านน้ำมวบ ได้บริหารจัดการและดำเนินงาน โดยใช้หลักกายภาพที่ดี สู่คุณภาพที่ดีขึ้น ใช้ทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดให้คุ้มค่า เกิดประโยชน์สูงสุด โดยได้กำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน กรรมการนักเรียน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ใช้รูปแบบการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมปฏิบัติ ร่วมแก้ไขปัญหา ร่วมภาคภูมิใจ ด้วยนวัตกรรม ห้าสอ เพื่อพัฒนาโรงเรียนสวย สิ่งแวดล้อมยั่งยืน มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ สอที่หนึ่ง ส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจ ความมีวินัย และความพอเพียง ได้กำหนดนโยบาย และรูปแบบการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมด้านสิ่งแวดล้อม โดยจัดทำโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงาน ได้แก่ เชิญวิทยากรภายนอกมาให้ความรู้แก่ครูและนักเรียน ครูให้ความรู้หน้าเสาธง จัดทำหลักสูตรบูรณาการเนื้อหาสาระเข้ากับรายวิชาต่างๆ ทำแผนการจัดการเรียนรู้สู่ห้องเรียน จัดทำป้ายนิเทศ ให้ความรู้แก่นักเรียน จัดกิจกรรมเสียงตามสาย กำหนดระเบียบหรือข้อตกลงในการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ให้เกิดความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม สร้างฐานการเรียนรู้ในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เข้ามาศึกษา ประกอบด้วย ฐานการเรียนรู้ถั่วงอกคลอโรฟิลล์ ฐานการเรียนรู้ในน้ำมีปลา ฐานการเรียนรู้กบนาพารวย ฐานการเรียนรู้สุดยอดคือใบอ่อน ฐานการเรียนรู้การปลูกผักสวยปลอดสาร ฐานการเรียนรู้แต่งสวยเติมหล่อ และฐานการเรียนรู้ร้อยงานสานรัก สอที่สอง สร้างการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการพัฒนาด้านกายภาพของโรงเรียนและสิ่งแวดล้อม ได้สร้างภาคีเครือข่ายทั้งในและนอกโรงเรียนในการพัฒนาด้านกายภาพของโรงเรียน โดยมีการพัฒนาสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน ให้สะอาด ร่มรื่น น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน เป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่ครู นักเรียน และคนในชุมชน อีกทั้งยังประสานความร่วมมือกับบุคคล หรือองค์กรที่มีเป้าหมาย ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมร่วมกัน เพื่อทำกิจกรรมต่างๆ ให้สำเร็จตามจุดประสงค์ของโรงเรียน ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง หรือแกนนำชุมชน หน่วยงานต่างๆ เช่น วิทยากรด้านการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม จากองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำมวบ สถานีเพาะชำกล้าไม้เวียงสา หน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้เวียงสา กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เพื่อภูมิภาคจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สอที่สาม สร้างจิตสำนึกในการจัดการขยะโดยใช้หลัก สาม อาร์ เอส มีกิจกรรมการลด คัดแยก ขยะมูลฝอย และการนำกลับมาใช้ใหม่ การจัดการกับขยะทั้งสี่ประเภท ได้แก่ ขยะย่อยสลาย ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย และขยะทั่วไปอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการจัดทำแผนดำเนินงาน โครงการโรงเรียนปลอดขยะ กำหนดข้อปฏิบัติในการคัดแยกขยะ รวบรวมและนำกลับไปใช้ใหม่ มีกิจกรรมแปรรูป หรือการนำขยะไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ สอที่สี่ สนับสนุนการลดใช้พลังงานและพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ได้กำหนดมาตรการด้านการลดใช้พลังงานและสิ่งแวดล้อม ดังนี้ มาตรการการลดใช้ไฟฟ้า กำหนดให้ปิดไฟ ปิดพัดลมทุกครั้งเมื่อเลิกใช้ทันที ถอดปลั๊ก เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเมื่อไม่ใช้ ไปกลับด้วยกันเพื่อประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง มาตรการด้านการประหยัดน้ำ กำหนดให้ไม่เปิดน้ำแรง ล้างเสร็จแล้วให้ปิดก๊อกน้ำให้สนิททันที ใช้ห้องน้ำให้ถูกสุขลักษณะ และรักษาความสะอาด กดน้ำดื่มให้พอดีกับความต้องการและดื่มให้หมด มาตรการจัดการด้านขยะ กำหนดการทิ้งขยะให้ลงถังทุกครั้ง คัดแยกขยะแต่ละประเภท จัดการอย่างเป็นระบบ รับประทานอาหารอย่างเป็นระเบียบ ไม่หกเลอะเทอะ แยกเศษอาหาร เก็บภาชนะให้เรียบร้อย มาตรการด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม สร้างความตระหนักรู้รักพลังงาน และสิ่งแวดล้อมให้กับทุกๆคน ร่วมสร้างภูมิทัศน์เพื่อประหยัดพลังงานและสิ่งแวดล้อม สร้างสิ่งแวดล้อมและสุขอนามัยให้เกิดความปลอดภัย เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สอที่ห้า สื่อสารประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างการรับรู้และทิศทางการพัฒนา มีการสื่อสารทั้งทางตรงและทางอ้อม ระหว่างโรงเรียนกับบุคคล ชุมชน องค์กรภายนอกเป็นสิ่งสำคัญ สามารถดึงความช่วยเหลือความร่วมมือได้อีกทางหนึ่ง การจัดทำวารสารประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน เพื่อเป็นการรวบรวมข้อกำหนด ระเบียบวินัย ผลการปฏิบัติงานการจัดการศึกษาของโรงเรียนอย่างเป็นระบบ และเป็นรูปธรรมมากขึ้น เพื่อสร้างการรับรู้ ความเข้าใจอันดี ทิศทางการพัฒนา และการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของชุมชน ผู้ปกครอง หน่วยงานต่างๆอย่างทั่วถึง อันจะนำไปสู่ทัศนคติที่ดี มีความเป็นเจ้าของ และเกิดความภาคภูมิใจในองค์กรอย่างยั่งยืน ประเด็นที่สอง มีการพัฒนาส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจ และการสร้างวินัยให้แก่คณะครูและนักเรียน ได้แก่ เชิญวิทยากรจากภายนอกมาให้ความรู้แก่ครูและนักเรียน ให้ความรู้หน้าเสาธง หรือในห้องเรียน จัดทำป้ายนิเทศ จัดนิทรรศการที่เกี่ยวข้องกับการจัดการสิ่งแวดล้อมและผลกระทบต่างๆ จัดกิจกรรมเสียงตามสาย จัดกิจกรรมศึกษาดูงาน หน่วยงานที่ประสบความสำเร็จ เช่น โรงเรียนเพียงหลวง สิบหก และโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ จังหวัดเชียงราย จัดกระบวนการการเรียนรู้เกี่ยวกับวินัย ความรับผิดชอบ กำหนดกฎระเบียบ ข้อตกลง หรือเงื่อนไขในโรงเรียน มีการนิเทศติดตาม และประเมินผล เพื่อให้คำแนะนำช่วยเหลือในการดำเนินงาน เพื่อเสริมสร้างการมีวินัยต่อตนเองและส่วนรวม จัดทำหลักสูตรบูรณาการ รวมทั้งมีการประเมินผลการเรียนรู้ ตามที่กำหนดไว้ในหลักสูตร และแผนการจัดการเรียนรู้ จัดฐานการเรียนรู้ โดยกำหนดให้นักเรียนแต่ละชั้นเข้ามาเรียนรู้ อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ประเด็นที่สาม มีบุคลากรและภาคส่วนต่างๆ ที่สนับสนุนการดำเนินกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เช่น คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง หรือแกนนำชุมชน หน่วยงานเอกชน หน่วยงานต่างๆ บุคคลภายนอก ที่เข้ามาใช้ประโยชน์พื้นที่ หรือดำเนินกิจกรรมในโรงเรียน มีการร่วมคิด ร่วมวางแผน และร่วมสนับสนุนกิจกรรมกับโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ ประเด็นที่สี่ การบริหารจัดการขยะมูลฝอยของโรงเรียน โดยโรงเรียนมีแผนการดำเนินโครงการด้านการจัดการขยะอินทรีย์ภายในโรงเรียน มีกิจกรรมการลด คัดแยกขยะมูลฝอย และการนำกลับมาใช้ประโยชน์ที่ชัดเจน มีการบันทึกข้อมูล ปริมาณขยะแต่ละประเภท ก่อนและหลังการดำเนินงาน มีกิจกรรมการลดปริมาณขยะมูลฝอย ครบทั้งสี่ประเภท โดยเฉพาะโฟมและพลาสติกอย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการโรงเรียนปลอดขยะ จัดกิจกรรมการแปรรูป หรือการนำขยะมูลฝอยไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆอย่างหลากหลาย จนเกิดเป็นนวัตกรรมประเภทสิ่งประดิษฐ์ และการแปรรูปขยะมูลฝอย เช่น ของใช้จากเศษขยะเหลือใช้ ชุดรีไซเคิล เป็นต้น ประเด็นที่ห้า นักเรียนมีทักษะในการปฏิบัติกิจกรรม การลดใช้พลังงาน จัดการขยะ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยนักเรียนและคุณครูสามารถปฏิบัติงานที่ศูนย์การเรียนรู้การคัดแยกขยะ และสามารถคัดแยกขยะตามภาชนะรองรับขยะแต่ละประเภทได้อย่างถูกต้อง โดยนำขยะที่สามารถนำไปจำหน่ายได้ เก็บไว้เพื่อจำหน่าย แล้วนำเงินมาปรับปรุงพัฒนาศูนย์การเรียนรู้การคัดแยกขยะต่อไป ส่วนขยะที่ไม่สามารถจำหน่าย หรือไม่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำไปกำจัดอย่างถูกต้องเหมาะสมต่อไป หลังจากนั้นได้มีการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนในโรงเรียน พบว่า ร้อยละเก้าสิบของนักเรียนมีจิตสำนึกดี แสดงพฤติกรรมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน ส่งผลให้ปริมาณขยะมูลฝอยของโรงเรียนบ้านน้ำมวบ มีแนวโน้มที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่หก ความพอประมาณ นักเรียนนำความรู้ความเข้าใจ และนิสัยในการอุปโภคและบริโภค ที่คำนึงถึงผลกระทบต่อทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม เช่น การใช้ถุงผ้า และบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หลีกเลี่ยงการบริโภคเหลือทิ้ง ความมีเหตุผล นักเรียนรู้จักเลือกใช้และซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม บรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ หรือวัสดุที่สามารถนำไปใช้ซ้ำหรือรีไซเคิลได้ สร้างภูมิคุ้มกัน จัดประสบการณ์ กิจกรรม โครงการ ให้นักเรียนมีพฤติกรรมใช้จ่ายประหยัด รักการออม มีการบริโภคสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่น กิจกรรมเถ้าแก่น้อย ฝึกให้นักเรียนค้าขาย และมีพฤติกรรมการใช้จ่าย การบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เงื่อนไขความรู้ นักเรียนมีองค์ความรู้เกี่ยวกับประเภทของขยะ การจัดการขยะ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เงื่อนไขคุณธรรม ในการทำงานหรือการทำกิจกรรมต่างๆ ผู้ทำงานต้องใช้หลักอิทธิบาทสี่ ได้แก่ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา จึงจะทำให้งานต่างๆ ประสบความสำเร็จ การดำเนินงานต่างๆ ที่เป็นระบบแบบแผน ส่งผลให้ นักเรียนอยากมาโรงเรียน ผู้ปกครองและผู้มาเยือนอยากมาเที่ยวโรงเรียน เนื่องจากโรงเรียนบ้านน้ำมวบ มีภูมิทัศน์ที่สวย ร่มรื่น สดใสงามตา มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งในและนอกห้องเรียน นักเรียน ครูและบุคลากรในโรงเรียน มีพฤติกรรมการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัด ร้อยละร้อย มีพฤติกรรมการคัดแยกขยะ และเศษอาหาร จัดการให้ลดลง ร้อยละห้า เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมา และมีพฤติกรรมจัดการขยะอย่างเป็นระบบ ร้อยละร้อย ค่าไฟฟ้าของโรงเรียนมีปริมาณที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเดือนที่ผ่านมา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับความเชื่อมั่น และความไว้วางใจจากผู้ปกครอง ชุมชน ทั้งในเขตและนอกเขตพื้นที่บริการ พากันส่งบุตรหลานมาเข้าเรียนเป็นจำนวนมาก ทั้งยังให้การสนับสนุนด้านงบประมาณ อุทิศแรงงานเพื่อพัฒนาโรงเรียน ตลอดจนหน่วยงานเอกชนก็เข้ามาสนับสนุนและให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง